นิสสันอัดโปรโมชั่นก่อนมอเตอร์โชว์หวังยอดพุ่งจะรุ่งหรือจะร่วงหลังจากที่การแข่งขันในตลาดรถยนต์กระบะในบ้านเราค่อนข้างที่จะดูเดือด เห็นได้อย่าง isuzu เปิดขุมพลังใหม่ Max Force ในเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรประจำการ D-Max และ Isuzu Mu-X หรือแม้กระทั่ง Ford Ranger ก็มีมาให้ทุกขุมพลังไม่ว่าจะเป็น Ford Raptor กระบะสมรรถนะสูง รวมไปถึงล่าสุดมีการเปิดตัวกระบะ Ranger ตัวเตี้ย 200 แรงม้า และยังไม่เพลาเจ้าตลาดอย่าง Toyota Hilux เตรียมเปิดตัวรุ่นใหม่ Hybrid ในกระบะ Revo แม้จะอยู่ในช่วงปลายโมเดล ยังเป็นเบอร์หนึ่งแซงอันดับ 2 อย่าง Isuzu D-Max ขึ้นมาได้อย่างดุเดือด ยังไม่รวมกระบะ EV ที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรา สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับหลังจากที่ Nissan Navara นะครับมีการปรับโฉมในส่วนของภายในนะให้เหมือนกับนิสสันเทอร่านะครับหวังยอดพุ่งนะและยังมีการอัดออปชั่นหรือว่าโปรโมชั่นแคมเปญให้กับลูกค้านะครับ ในก่อนงาน Motor Expo นะครับในปี 2024 ที่จะเริ่มขึ้นนี้นะครับมาดูกันว่ายอดขายยอดจำหน่ายของเขานะจะเพิ่มขึ้นจากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเทียบกับค่ายอื่นถือว่าตอนนี้ความสดความใหม่นะสู้ค่ายอื่นยังไม่ได้นะครับรวมไปถึงดีไซน์ภายนอกนะครับถ้าจะเทียบกันนะก็ถือว่ายังเป็นรองคู่แข่งในบ้านเราอยู่นะตลาดรถยนต์ในบ้านเราก็คือต้องการรถที่มีความสวยงามในส่วนของภายนอกนะครับรวมไปถึงการดูแลรักษาบริการหลังการขายนะครับตรงนี้นิสสันนะครับถ้าจะทำยอดขายให้มากกว่าเดิมนะครับต้องปรับปรุงในส่วนของในส่วนดีไซน์แล้วก็งานบริการหลังการขายนะครับแล้วก็ราคานะครับน่าจะมีการปรับลดลงมานะครับหรือว่า น้อยกว่าคู่แข่งนะครับในตลาดนะแล้วก็อีกอย่างนะครับรุ่นนี้นะขายมาจะครบ 10 ปีแล้วนะครับนี่ยังขายโมเดลนี้อยู่นะก็มีหลายค่ายนะครับมีการปรับเปลี่ยนทั้ง Minor Change นะครับหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็อาจออปชั่นเข้าไปนะครับก็มีให้เลือกนะครับหลากหลาย segment นะอย่าง Ford นะครับก็มีทั้งกระบะสมรรถนะสูงนะครับแล้วก็กระบะใช้งานทั่วไปและยังมีตัวจรวดทางเรียบอย่างรุ่นนะครับตัวเตี้ยนะ250 แรงม้านะครับที่เพิ่งเปิดตัวแต่ว่าราคาก็แรงเอาการนะครับ 1.7 ล้านเลยทีเดียวนะครับ200 แรงม้านะอย่าง Isuzu ก็มีการเปิดขุมพลังใหม่อย่าง Max Force นะครับ Toyota แม้ว่าจะอยู่ในช่วงปลายโมเดลนะครับแต่ยอดขายก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งนะครับยอดขายรวมทั้ง Revo แล้วก็ Toyota Fortuner นะครับหลายคนจะบอกว่า รีโวก็ขายมานะครับจะครบ 10 ปีแล้วนะทำไมยังขายดีนะครับนิสสันนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนมาตลอดนะครับ ทางการอัดออปชั่นนะครับรวมไปถึงแคมเปญนะครับให้กับลูกค้านะโปรโมชั่นส่วนลดนะครับชุดแต่งนะก็มีมาให้เหมือนกับค่ายอื่นนะครับแต่ทำไมคนไทยยังไม่ซื้อนะครับหลายคนบอกว่าจะปิดตัวลงเหมือนกับ อีกค่ายนะเพื่อนร่วมชาติของเขาไหมนะครับหรือว่าจะมีการทำตลาดต่อหรือเปล่านะครับรุ่น All New Navara นะยังไม่มานะครับหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะว่าจะมาในช่วงปี 2025 นี้ไหมนะครับเพราะว่าก็ขายมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับเพิ่ง minor change นะสำหรับในส่วนของภายในไปนะครับสำหรับ Nissan Navara นะก็มีการยกชุดภายในจากเทอร่ามานะก็ถือว่าหรูหราดูดีนะครับดูดีกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับหน้าจอนะครับคอนโซลแล้วก็พวงมาลัยนะครับดูดีขึ้นมากเลยทีเดียวหลายคนบอกว่าน่าจะนำมาตั้งแต่นะครับ แรกๆเลยน่าจะได้ทำให้ลูกค้านะซื้อแล้วก็ยอดขายน่าจะดีกว่าเดิมนะครับถ้าจะไปทำรุ่นใหม่นะครับให้ออกมาเหมือนกับพันธมิตรอย่าง Mitsubishi Triton นะครับหลายคนบอกว่านะครับดีไซน์นะภายนอกเนี่ยยังไม่โดนใจถ้าเทียบขุมพลังนะครับ190 แรงม้ากับเครื่องยนต์ 2.3 เทอร์โบคู่นะครับก็ถือว่าไม่เป็นรองคู่แข่งทั้งเจ้าตลาด Toyota แล้วก็ Isuzu นะครับเพราะว่า Toyota ก็ 204 แรงม้านะครับถ้าไม่ใช่ตัว GR นะแล้วก็ Isuzu นะครับก็ 3.0 ลิตร 190 แรงม้านะก็จะมี Ford นะครับที่มีให้เลือกเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับทั้งเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ170 แรงม้านะครับแล้วก็ทั้งตัวสมรรถนะสูงของเขานะครับเครื่องยนต์ V6 นะแล้วก็ล่าสุดนะจรวดทางเรียบนะครับ200 แรงม้าเลยกระบะตัวเตี้ยจาก Ranger นะครับแล้วก็สำหรับ Motor Expo 2024 นะครับนิสสันเขาก็หมายมั่นปั้นมือนะว่ายอดขาย Navara นะจะเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่มีการนะครับเพิ่มนะแคมเปญนะส่วนลดแล้วก็ชุดแต่งให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะหลังจากปิดงานนะครับปิดจ็อบงานนี้ไปนะยอดขายของ Navara จะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าฟังเสียงเรียกร้องจากลูกค้านะครับเขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของดีไซน์นะครับแล้วก็รีบๆออกเจนใหม่มานะเพราะว่าถ้าออกช้ากว่านี้นะครับทั้ง Isuzu D-Max แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Hilux นะครับเจนใหม่นะจะมาในปี 2025 นี้ยิ่งจะลำบากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าจะทำตลาดแข่งกับเจ้าตลาดในบ้านเราแต่ว่าโดยรวมนะครับถ้าคิดกันทั่วโลกนะก็ถือว่าเขาก็ยังขายได้นะสำหรับนิสสันนะครับ อย่างหลายๆคนบอกว่าถ้ามีการย่อส่วนฟอนเทียนะครับมาใส่เครื่องยนต์นาวาร่าอันนี้ก็ถือว่าได้นะครับก็ถือว่าสวยนะครับดูดีมีความดุดันอยู่ในตัวนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับน่าจะโดนใจคนไทยนะครับโดยส่วนตัวผมว่ารุ่นนั้นก็สวยนะครับมีความดุดันแล้วก็ความสวยงามความสปอร์ตนะครับรวมไปถึงแรงม้านะแรงบิด190แรงม้าเทอร์โบคู่ก็ถือว่าใช้งานได้เหลือๆนะสำหรับเครื่องยนต์นาวาร่าใน gen ปัจจุบันนะครับถ้าไปใช้ DNA เดียวกันกับไททันนะครับหลายคนบอกว่าอาจจะจบเฮเพราะว่าไททันเองก็ถือว่าแย่นะยอดขายตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับที่4นะในรถยนต์นะครับกระบะในบ้านเรานะก็เป็นรองทั้ง Toyota นะครับ Isuzu แล้วก็ Ford นะครับสามค่ายนี้ก็ถือว่าเกาะกลุ่มนะครับอยู่ด้านบนได้มาสักระยะแล้วนะครับค่อนข้างที่จะนานเลยนะ Ford นะครับก็แซงทางไททันขึ้นไปนะสำหรับ Ranger นะครับเขาก็มีให้เลือกหลาย segment แล้วก็หลายขุมพลังนะสำหรับ Ford Ranger นะครับดูกันว่ายอดจำหน่ายยอดขายนะหลังจากปิดจ็อบ Motor Expo 2024 นะครับ Navara จะมียอดขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ gen ใหม่ต้องเข้าแล้วนะครับหลังจากเขาซุ่มทดสอบนะที่จีนนะครับแล้วก็ Z9 ก็เปิดตัวไปแล้วนะน่าจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของด้านหน้าด้านท้ายแล้วก็ด้านข้างของตัวถังนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับน่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้ต่างจาก Z9 นะครับถ้ามาทรงนั้นก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับดีไซน์โดยรวมถือว่ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของด้านหน้านะหลายคนนะครับบอกว่ากระจังหน้าของ Navara gen ปัจจุบันไม่สวยนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับรวมไปถึงแม็กนะหาแม็กใส่ยากนะครับการตกแต่งค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ศูนย์บริการนะครับบริการหลังการขายอันนี้ก็สำคัญนะครับดูว่าผู้บริหารใหม่ของนิสสันนะครับจะปรับเปลี่ยนแล้วก็ทิศทางของ Navara รุ่นใหม่นะครับจะออกมาเหมือนกับไททันมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะได้ DNA รุ่นพี่อย่าง Nissan Frontier มาถ้าได้เหมือนกับ Nissan Frontier มาถือว่าผ่านแล้วก็ดีไซน์ดุดันนะครับสวยงามนะทั้งภายนอกภายในนะครับย่อส่วนลงมาใส่เครื่อง Navara อันนี้ก็ถือว่าดีเลยแล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ Nissan Navara ใน gen ปัจจุบันแล้วก็ gen ใหม่หากเหมือนกับ Mitsubishi Triton หรือว่าจะเป็น Nissan Frontier รุ่นพี่ของเขานะครับชอบแบบไหนลองคอมเมนต์มากันหน่อยนะครับใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ